เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะคั่วกลิ้งเห็ดเหลืองนะคะ โอ้โห ชิมดูแล้วนะคะ มันอร่อยสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะสามเมนูเลยนะคะ วันนี้นะคะ ต้มยำเห็ด <laughs> คั่วกลิ้งเห็ดกับหมูนะคะ เนื้อหมูแล้วก็แกงเลียง <laughs> เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเหลืองทุกอย่างเลยนะคะ กับเปลือกแตงโมนะคะ แกงแกงเลียงนะคะ แกงส้มนะคะ แกงส้ม เออโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ชิมดูแล้ว อันนี้จะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ตอนหลัง อืม อร่อยมากเลย ชิมดูทุกอย่าง <laughs> และนี่ก็คือพิซซ่าเห็ดนะคะ ก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ดูน่ากินมากเลยนะคะ